สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ตั้งอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ หก ตำบลบ้านจันทร์ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี จำนวนสถานศึกษาในสังกัดทั้งหมด หกสิบสาม แห่ง บริหารงานโดย นายวิทยาประวโข ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี นางสาวอัชราช่วยนุ่ม นางกัญญาโทสาลี และนายศักดาจำปาหอม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ได้บริหารจัดการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ครอบคลุมทั้ง สี่ ประเด็นดังต่อไปนี้ ประเด็นที่ หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างรอบด้าน ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี มีเป้าหมายให้เป็นองค์กรแห่งคุณธรรม คุณภาพ และคุณค่า เอ็ม คิว วี กล่าวคือ M Moral คือคุณธรรม Q Quality คือคุณภาพ V Value คือคุณค่าสามด้าน ได้แก่ สามจุดหนึ่ง ทักษะวิชาการ Cognitive Skill สามจุดสอง ทักษะอาชีพ Vocational Skill สามจุดสาม ทักษะชีวิต Life Skill สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี มีการบริหารงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยได้จัดตั้งศูนย์เฉพาะกิจ คุ้มครองและช่วยเหลือนักเรียน ชก ชน สพม อุดรธานี ศูนย์ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเครือข่ายอำเภอ ยี่สิบ อำเภอ ศูนย์ประสานงานการรับนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี มีการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศการคัดกรองนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในทุกมิติ ครอบคลุมทุกสถานศึกษา โดยสามารถนำข้อมูลสารสนเทศตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผ่านระบบจัดเก็บข้อมูลรายบุคคล ดี เอ็ม ซี ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน ซี ซี ที ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด คาทาส Systems และระบบสารสนเทศยาเสพติดจังหวัด Narcotics Information System for Province Agency นิสปา และนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี มีแผนงาน โครงการตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย ที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และบริบทความต้องการด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย เช่น โครงการค่ายภาวะผู้นำสภานักเรียน สู่โรงเรียนต้นแบบสภานักเรียน กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนด้านวินัยจราจร มีการเชื่อมโยงในการดำเนินงานระบบการแนะแนว ระบบป้องกันสิ่งเสพติด ระบบกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระบบความปลอดภัยของสภาพแวดล้อม และการคุ้มครองสิทธิเด็กและเยาวชน ซึ่งสถานศึกษาในสังกัดได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุ้มครองเด็กจำนวน สิบเอ็ด แห่ง และมีการดำเนินงานที่ครอบคลุมกระบวนการ ห้า ขั้นตอนของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเด็นที่สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน เห็นได้จากการจัดสรรงบประมาณในการดำเนินโครงการ การสนับสนุนให้บุคลากรเข้ารับการฝึกอบรมและเป็นวิทยากร เพื่อฝึกอบรมพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการพัฒนาผู้บริหาร ครู และผู้รับผิดชอบระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน เห็นได้จากการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การประชุมสัมมนา การจัดการเรียนรู้ให้โรงเรียน ด้านระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัย ส่งเสริมการอบรมแนะแนวให้ครูมีความเข้าใจในระบบการช่วยเหลือนักเรียน เพื่อช่วยให้ครูได้รู้จักและเข้าใจผู้เรียน จัดอบรมพนักงาน เจ้าหน้าที่ ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนให้กับสถานศึกษาทุกแห่ง และเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน จัดโครงการเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ Symposium และมีการดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างต่อเนื่องทุกปี โดยการจัดประชุมคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา กตปน และคณะอนุกรรมการติดตาม ตรวจสอบประเมินผลการนิเทศการจัดการศึกษา อกตปน การเสริมสร้างขวัญ กำลังใจ เผยแพร่และประชาสัมพันธ์ ผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน มีการจัดประกวด Best Practice การเชิดชูเกียรติในโรงเรียน ประกอบด้วย ผู้บริหาร ครู นักเรียน อีกทั้งยังได้เผยแพร่นวัตกรรมผลงาน และประชาสัมพันธ์ที่หลากหลาย ทางเว็บไซต์ Facebook กลุ่ม ไลน์ สำนักงานพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี และกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ประเด็นที่ สาม การมีส่วนร่วมดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนของภาคีเครือข่าย การสร้างภาคีเครือข่ายของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนที่มีคุณภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี มีภาคีเครือข่าย และข้อมูลสารสนเทศ เครือข่ายดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งร่วมกันกำหนดแนวทาง กลยุทธ์ สร้างและขยายเครือข่ายอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี ดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการสรุปผลการดำเนินงานร่วมกันอย่างชัดเจน ในการประชุม สอปส จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับส่วนราชการประจำจังหวัด และการประชุมผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างเยาวชนรุ่นใหม่จังหวัดอุดรธานี ยู ดี New Generation ตามแนวทางอุดรโมเดลของจังหวัดอุดรธานี สอง ภาคีเครือข่ายร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด และอำเภอในการดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพและโรงเรียนรอบรู้ สาม ภาคีเครือข่าย การดำเนินงานโครงการตำรวจประสานโรงเรียน หนึ่งตำรวจ หนึ่งโรงเรียนในจังหวัดอุดรธานี สี่ ภาคีเครือข่ายกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี สถาบันพละศึกษาวิทยาเขตอุดรธานี ในการส่งเสริมทักษะชีวิต เพื่อเตรียมความพร้อมสถานการณ์อุทกภัย ความปลอดภัยทางน้ำ ห้า ร่วมกับภาคีเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ช่วยเหลือนักเรียนที่มีฐานะยากจน ขาดแคลน ประสบภาวะยากลำบาก โดยการมอบทุนการศึกษา ช่วยเหลือนักเรียนที่ประสบปัญหาอยู่อย่างยากลำบาก บ้านนักเรียนถูกไฟไหม้ น้ำท่วม ปัญหาสุขภาพ หก มีเครือข่ายการทำงาน ทีมสหวิชาชีพ ได้แก่ ตำรวจ พยาบาล นักจิตวิทยา และนักสังคมสงเคราะห์ สามารถคุ้มครองช่วยเหลือเด็กนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ประเด็นที่สี่ ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน ผลที่ปรากฏกับนักเรียน นักเรียนทุกโรงเรียนได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต ร้อยละหนึ่งร้อยของนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ได้รับการปลูกฝังทักษะชีวิตและสร้างภูมิคุ้มกัน โดยบูรณาการทุกกลุ่มสาระ และจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังทักษะชีวิตและสร้างภูมิคุ้มกันจนประสบความสำเร็จ ดังนี้ หนึ่ง รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น อาทิ นายณวัฒน์โคตรนวล โรงเรียนเชียงหว่างพิทยาคม ได้รับรางวัลผู้เป็นแบบอย่างที่ดีด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมวินิตระดับประเทศ นักเรียนโรงเรียนเชียงหว่างพิทยาคารจำนวน สิบ คน ได้รับเกียรติบัตร และได้ทำความดีผ่านโครงงานคุณธรรม ยุวชนคนคุณธรรม ทำดีด้วยใจใส่ใจสิ่งแวดล้อม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง รางวัลการแข่งขันงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน สาม รางวัลการแข่งขันทางวิชาการ ผลที่ปรากฏกับโรงเรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ที่มีการขับเคลื่อนงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และเสริมสร้างความปลอดภัยในโรงเรียน ส่งผลให้สถานศึกษาในสังกัดได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนสร้างคอมวิทยา ได้รับรางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทสถานศึกษาขนาดกลางระดับทอง สอง โรงเรียนวังสามหมอวิทยาคาร ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สาม โรงเรียนยุงทองพิทยาคม ได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข สี่ โรงเรียนทุ่งฝนพัฒนาศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ผลงานดีเด่น ห้า โรงเรียนยิ่งยวดพิทยานุกูล ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเกียรติบัตรชมเชย ผลที่ปรากฏกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา จากกระบวนการการทำงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานีทุกขั้นตอน โดยรูปแบบการทำงานที่เป็นขั้นตอนของ Smart เอ็ม คิว วี Model และจากแนวทางนี้ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติงาน เพื่อดูแลและช่วยเหลือนักเรียน ด้วยรูปแบบ Student Mind Model ส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ได้รับโล่รางวัลพฤหัสบดี ประเภทหน่วยงาน ระดับจังหวัด โครงการรางวัลพระพฤหัสบดีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม นอกจากนี้ บุคลากรทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ได้รับรางวัลยกย่องชมเชย มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ อาทิ รางวัลทรงคุณค่า สพฐ โอเบก Awards ชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการกลุ่มยอดเยี่ยม ผู้ปฏิบัติงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน รางวัลพนักงาน เจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษาดีเด่น รางวัลเสมาปปส ผลงานระดับดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข รางวัล เอ็ม โอ อี Awards ผลงานระดับดีเด่นประเภทบุคลากรในสำนักงาน สาขาป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จากการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา ส่งผลต่อผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน และเป้าหมายขององค์กรแห่งคุณธรรม คุณภาพ และคุณค่า Smart เอ็ม คิว วี เกิดการดำเนินงานของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในรูปแบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนด้วยใจ Student Mind Model เข้าใจ ร่วมใจ ใส่ใจ และจริงใจ